เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็เปิดโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับกับ วี เอส Code ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะนำโปรเจกต์ที่เราได้มานี้นะครับไปเปิดบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับเพื่อดูว่าแอปพลิเคชันเริ่มต้นนะครับที่ทาง React เขามีให้เรานะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราไปทำการนะครับขยายหน้าจอให้สุดก่อนนะครับ แล้วก็นะครับใน วี เอส Code นี้นะครับเราสามารถย่อขยายนะครับหรือว่าซูมได้นั่นเองนะครับ โดยที่เรากดปุ่มนะครับ Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็เครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบนะฮะเพื่อทำการย่อขยายนะครับ ตามที่ต้องการเลยนะ สำหรับใครนะครับที่ใช้ Mac โอ เอส นะครับก็สามารถกดปุ่ม Command แล้วก็เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเราอาจจะกดที่ปุ่ม View ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Appearance นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามี Zoom in แล้วก็ Zoom out ตรงนี้นะ เอาล่ะนะครับ อันดับแรกสุดเลยนะครับ ที่เราต้องทำเมื่อเราเปิดโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่กับ วี เอส Code ได้แล้วครับ เราก็ต้องติดตั้ง แพ็กเกจนะครับที่โปรเจกต์นี้จำเป็นต้องใช้งานก่อนนะฮะ วิธีการก็คือนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด Terminal นะครับขึ้นมาใน วี เอส Code นะครับ เราสามารถกดที่ View นะครับ แล้วก็เลือกที่ Terminal ตรงนี้นะครับ หรือเราจะใช้คีย์ลัดนะครับเป็น Control J หรือ Command J บน Mac โอ เอส ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรา เลือกตรงนี้ครับ จากที่ตอนแรกนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรครับ เป็น PowerShell หรือว่าเป็น Command Prompt นะครับ เราต้องเลือกเป็น Command Prompt นะ ถ้าเป็น Command Prompt อยู่แล้วนะครับ ก็ดีไปนะฮะ ให้เราเลือกตัวนี้ครับ เป็น Command Prompt นะครับ หรือว่า ซี เอ็ม ดี ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะกากบาทปิดไปได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราเหลือแค่นะครับ ซี เอ็ม ดี ตรงนี้แล้วนะ ทีนี้นะครับ การที่เราจะติดตั้งแพ็กเกจต่างๆ ที่โปรเจกต์นี้จำเป็นต้องใช้งานนะครับ เราก็จะนะครับรันคำสั่ง นะครับ เป็น npm นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ install นะครับ คุณสามารถพิมพ์คำว่า install เต็มๆแบบนี้ หรือจะพิมพ์เฉพาะตัว i ตัวเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ผมจะพิมพ์ install แล้วกันนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ แล้วก็ enter นะครับ อ่าครับ ให้เราดูนะครับ ตอนนี้เรามีไฟล์อยู่ประมาณนึงครับ เดี๋ยวจะมีไฟล์มีโฟลเดอร์นะครับ เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่านี่ครับ การติดตั้งจะเสร็จนะ อ่า เอาละตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเห็นว่ามีนะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ node modules ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มี แพ็กเกจนะครับ ขีดกลาง lock dot json นะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับไฟล์แต่ละตัวนะครับ ว่ามีหน้าที่อะไรในภายหลังนะฮะ ตอนนี้นะครับเราติดตั้งแพ็กเกจต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับตัวโปรเจกต์ของเราบนเว็บเบราว์เซอร์บ้างครับ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็ให้เรานะครับ พิมพ์นะครับ npm นะครับ เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ run นะครับ เว้นวรรคอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ dev นะฮะ อย่างนี้ แล้วก็ enter นะครับ เอาละนะครับ เราจะเห็นนะครับข้อความขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมีนะครับ อ่า localhost นะครับ แล้วก็หมายเลขพอร์ตครับ เป็น ห้าหนึ่งเจ็ดสาม แบบนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่ม control แล้วก็คลิกอันนี้นะครับ เพื่อเปิดได้เลยนะ สำหรับใครที่ใช้ Mac โอ เอส นะครับ ก็สามารถกดปุ่ม command แล้วก็คลิกได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ ผมจะกด control นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือแอปพลิเคชันเริ่มต้นนะครับ ที่ทาง React เขามีให้เรานะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นเรียบง่ายเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับโลโก้นะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของ Vite นะครับ อันนี้เป็นของ React นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม เมื่อเรากดปุ่มนี้แล้วนะครับจำนวนตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ เพิ่มทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะครับ เขาบอกว่านะครับ ให้เรานะครับ เข้าไป edit นะครับ อ่า นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ save เพื่อทำการ test นะครับ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูในภายหลังด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้ล่างสุดเขาบอกว่าให้เราคลิกที่ Vite แล้วก็ React Logo นะครับ เพื่อเพื่อเข้าไปที่เว็บไซต์นั่นเองนะ อย่างเช่นผมกดไปที่นี่ครับ Vite เห็นไหมครับ ก็จะเปิดเว็บไซต์ของ Vite นะครับ กดไปที่ React นะครับ ก็จะเปิดเว็บไซต์ของ React ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับ ตอนนี้นะครับให้เราเปิดนะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ของเราให้มาปรากฏบนเบราว์เซอร์ให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนถัดไปในวิดีโอถัดไปนะครับ